ผักกูดฝรั่งผักกูดฝรั่งอันนี้อยู่อยู่นัดใช่ก้อยนั่นนาะโอ้ยอยู่คัด Oh <laughs> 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 I can do Oh I <laughs> fast

เดี๋ต้องมาช่วยกันดูนะฮะูหัวรอปกูกำลังขึ้นโอ้ Yeah I can go Yeah, yeah. I know n <made> Take care my love Take care about หนียินักเห็นไหมคะ ผักกูดค่ะไว้ค่ะยำก็ได้ยำดุดดุดวิ่งผ่านเขาก็มองแลวทำอะไรวะ <laughs> cái nút nón... cái nón áo <laughs> oh xu oh dạ đây nữa cô